สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการชี้แจงนะครับจากนักวิชาการที่ช่วยกันผลักดันบำนาญแห่งชาตินะครับและก็แนวทางเสนอเหตุผลว่าทำไมผู้สูงอายุของประเทศเราต้องได้รับสวัสดิการเป็นบำนาญ 3,000 บาท เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับรับชมคลิปแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับไปฟังกันเลยนะครับ
ก็เป็นส่วนถัดไปนะคะที่เรามาดูเรื่องของในเชิงปริมาณนะคะว่าผลการศึกษาเป็นอย่างไรบ้างนะคะประเด็นที่ทำการวิจัยเนี่ยนะคะเราใช้ข้อมูลการสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมของและครัวเรือนนะคะของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะเข้ามาทำการศึกษาในส่วนนี้นะคะประเด็นที่ศึกษาเนี่ยจะเป็นลักษณะ ทางประชากรและก็เศรษฐกิจสังคมนะคะของผู้สูงอายุในปัจจุบันว่าเป็นอย่างไรนะแนวโน้มแล้วก็ลักษณะทางประชากรและก็เศรษฐกิจสังคมของผู้สูงอายุ นะสภาพความยากจนของผู้สูงอายุเป็นอย่างไรนะอัตราการเปลี่ยนแปลงรายได้นะคะในแต่ละกลุ่มเศรษฐฐานะเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะแล้วก็ผลการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะที่มีต่อครัวเรือนแต่ละกลุ่มเศรษฐฐานะเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ รวมทั้งข้อเสนอเบี้ยบำนาญที่เหมาะสมนะคะที่จะสามารถคุ้มครองความยากจนได้ นะคะ ในส่วนของผลการวิเคราะห์ในเรื่องของความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ เดิมเนี่ยสมาชิกครัวเรือนนะคะผู้สูงอายุจำนวน1คนเนี่ยนะคะ จะดูแล ผู้สูงอายุ1คนโดยเฉลี่ยนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลในปี 2545นะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสมาชิกครัวเรือน1คนเนี่ยต้องดูแลผู้สูงอายุ2คน นะคะคือสัดส่วนของผู้สูงอายุ60 60% จากสมาชิกครัวเรือนเฉลี่ย3คนนะคะ คราวนี้ผู้สูงอายุวัย ครึ่งหนึ่ง ผู้สูงวัยครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะอายุในช่วง60ถึง69ปีนะก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยพุทธิพลังนะแต่ว่า กลุ่มเนี้ยเขาก็ยังสามารถที่จะดูแลตัวเองได้สามารถที่จะเดินทางไปไหนด้วยตัวเองได้นะ ผู้สูงอายุกว่า40%นะคะยังทำงานอยู่นะแต่เป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมีความมั่นคง นะแล้วก็ขาดความคุ้มครองทางด้านสวัสดิการต่างๆนะ ผู้สูงอายุ90%เนี่ยได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะแล้วก็40%เนี่ยได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แต่ว่าเราก็ทราบกันดีว่าตัวระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเองเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาในเรื่องของ inclusion error exclusion error อยู่นะคะ ครัวเรือนที่มีหัวหน้าครัวเรือนเป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะคะราว38%มีหนี้สินอยู่นะแล้วก็บางส่วนเนี่ยยังประสบปัญหาเรื่องของการค้างจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าเทอมนะอันนี้ก็คือจะเป็น สภาพของผู้สูงอายุนะคะ คราวนี้มาดูผลการวิเคราะห์ความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจของผู้สูงอายุนะคะ เงินออมในวัยทำงานเนี่ยจะไม่เพียงพอนะโดยอันนี้เนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์กับเรื่องของภาวะเกี่ยวกับหนี้สินนะการจ่ายหนี้นะคะของผู้สูงอายุในแต่ละเดือนด้วยนะคะสาเหตุหลักของหนี้ในช่วงวัยทำงานเนี่ย นะมันก็คือหนี้ที่เอาไปเป็นเงินที่กู้ไปสำหรับที่อยู่อาศัยนะคะหรือว่าหนี้เพื่ออุปโภคบริโภคนะกลุ่มหัวหน้าครัวเรือน 45 ปีขึ้นไปเนี่ย หนี้กว่า1 ใน 3เนี่ยจะมาจากการกู้เพื่อประกอบกิจการนะไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านการในภาคเกษตรหรือว่านอกภาคเกษตรก็ตามนะ รายได้ต่อเดือนนะคะหลังหักค่าใช้จ่ายของครัวเรือนที่มีหัวหน้าครัวเรือนเนี่ยอายุ 65 ปีขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ที่ 4,000 บาท นะแต่ว่าถ้าเราหักตรงนี้เนี่ย หักพวกค่าใช้จ่ายแล้วก็หักการจ่ายหนี้สินแต่ละเดือนไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือเพียง 2,000 บาทนะคะ ผู้สูงอายุเขาจะมีความอ่อนไหวต่อความยากจนนะมากกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศนะนอกจากนี้เนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุ ราว13%เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงนะคะที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่ำกว่าระดับความยากจนนะ รวมทั้งมีผลกระทบนะคะจากปัจจัยภายนอกที่อาจจะควบคุมไม่ได้นะคะคืออย่างคนที่อยู่ในภาคเกษตรนะคะมันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของราคาสินค้าเกษตรที่มันมีความผันผวนนะหรือว่าต่ำนะคะราคาสินค้าเกษตรที่ค่อนข้างต่ำนะซึ่งปัญหาปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ต่อความยากจนของผู้สูงอายุนะซึ่ง1 ใน 3ของผู้สูงอายุทั้งหมดในบ้านเราเนี่ยนะคะก็จะทำงานอยู่ในภาคเกษตรด้วยนะ ถัดไปจะเป็นผลวิเคราะห์ความมั่งคั่งทางด้านเศรษฐกิจของผู้สูงอายุนะคะผู้สูงอายุที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะแล้วก็จังหวัดที่มีสัดส่วนของผู้สูงอายุยากจนสูงเนี่ยนะจะมีการเพิ่มขึ้นของความยากจนเนี่ยมากกว่ากลุ่มประชากรผู้สูงอายุกลุ่มอื่นๆนะ กลุ่มคนระดับล่างนะได้รับประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยน้อยกว่านะกลุ่มคนระดับกลางหรือว่าระดับบนนะงั้นถ้าเราพิจารณาจากการเติบโตจากทางเศรษฐกิจดูจาก GDP เนี่ยนะต่อเศรษฐฐานะครัวเรือนในช่วงปี 45 ถึง 63 เนี่ยนะคะสถานการณ์ก็จะออกมาแบบนั้นนะคะคือในระดับล่างเนี่ยจะได้ผลประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจที่น้อยนะคะ กลุ่มคนจนที่สุดเนี่ยนะคะได้รับผลกระทบจากโควิดมากที่สุดนะเมื่อเทียบกับกลุ่มคนระดับกลางหรือว่ากลุ่มคนรวยนะโดยที่เราดูจากข้อมูลการบริโภคของครัวเรือนนะในช่วงปี 62-63 นะคะอันนี้ก็คือเป็นผลของโควิดที่เกิดขึ้น นะอันนี้ถ้าเราประเมินจากเส้นความยากจนนะ รายจ่ายเพื่อแล้วก็ดูรายจ่ายเพื่อการบริโภคของกลุ่มเปราะบางนะ ตัวเบี้ยบำนาญพื้นฐานที่เหมาะสมนะคะที่ สามารถที่จะคุ้มครองความยากจนตรงนี้ได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ ขั้นต่ำเนี่ยประมาณ 1,900 บาทต่อเดือนนะคะ
ขอขอบคุณอาจารย์ดวงมณีมากนะครับ ก็จะขออนุญาต <coughs> รายงานผลการนำเสนอเรื่องประมาณการเรื่องงบประมาณนะครับ แล้วก็ช่องว่างทางการคลัง ก็เราได้เสนอกรอบแนวคิดในการกำหนดบำนาญพื้นฐานนะครับ ว่า หลักการพื้นฐานที่พึงปรารถนาเนี่ยก็คือ เราต้องมี เบี้ยยังชีพที่เพียงพอนะครับสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มที่เปราะบางที่สุด ในขณะที่ต้องคำนึงถึงเรื่องความยั่งยืนทางการคลัง นะครับ ข้อ 2 คือสร้างกลไกรับผิดชอบของรัฐบาลต่อประชาชน ในขณะที่ว่าต้องส่งเสริมความสามารถในการออมประชาชนด้วย และ 3 ก็คือมีความเป็นธรรมนะครับ ความเป็นธรรมในที่นี้ก็คือระหว่างกลุ่มเศรษฐฐานะ แล้วก็ระหว่าง generation หรือว่าคนระหว่างรุ่น คนแต่ละรุ่นนะครับ 4 ก็คือควรจะเป็นระบบที่เรียบง่ายชัดเจน แล้วก็มีสมเหตุสมผลทางเศรษฐศาสตร์ในการจัดสรรทรัพยากร 5 คือสามารถเป็นเครื่องมือช่วยลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ป้องกันความยากจนของกลุ่มเปราะบาง แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือช่วยคุ้มครองความเสี่ยงจนของคนระดับกลางด้วยนะครับ 6 ก็คือช่วยเอื้อต่อการรักษาเสถียรภาพทางระบบเศรษฐกิจ แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงความขัดแย้งทางการเมืองอันเนื่องจากความไม่เป็นธรรมทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งสำหรับแบบจำลองของเราเนี่ย <coughs> ในการกำหนดบำนาญพื้นฐานเนี่ยนะครับ ก็คือ จะมีรายละเอียดในภาคผนวกนะครับ แต่ว่าหลักการก็คือเราใช้ กำหนดจากระดับจุลภาคคือเป็นรายผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็กำหนดขึ้นมาเป็นจากรายคนแล้วกำหนดขึ้นมาเพื่อเป็นกรอบกันในการคำนวณงบประมาณในระดับมหภาค ซึ่งเราได้เสนอระดับมาตรฐานการครองชีพนะครับ ก็มีตั้งแต่ระดับกลางของสังคมก็คือที่ 6,000 บาทต่อเดือนหรือว่า 200 บาทต่อวัน มีที่ระดับเบี้ยยังชีพทั่วหน้าที่เสนอเรียกร้องกันอยู่ก็คือ 3,000 บาทต่อเดือนหรือ 100 บาทต่อวัน แล้วก็มีที่ระดับคุ้มครองความยากจนก็คือที่ 1,900 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็เราได้ไปดูด้วยว่านักการเมืองที่หาเสียงกันไว้ตอนเลือกตั้งเนี่ยเป็นยังไง นะครับ เมื่อปี 62 ก็เฉลี่ยคืออยู่ที่ 1,350 บาทต่อเดือนนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยที่ถ่วงน้ำหนักด้วย เก้าอี้ในสภาในผลการเลือกตั้งปี 62 แล้วก็เรา เพื่อหลีกเลี่ยงประเด็นที่บอกว่ามันซ้ำซ้อน เราก็เลยพิจารณาเฉพาะส่วนที่เพิ่มขึ้นจากระบบที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ในหลักการในการคำนวณ แล้วก็เรากำหนดด้วยว่าให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะออมเงินได้ด้วยตัวเอง ในส่วนของเพิ่มขึ้นที่เพิ่มขึ้นจากตามที่ต้องการ แล้วก็ให้รัฐบาลเนี่ยสามารถสมทบตามสัดส่วน ก็คือออกแบบระบบที่สามารถที่จะออมเงินได้เองนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของงบประมาณว่าเป็นยังไงบ้าง <coughs> ในแง่ของวิธีการประมาณการงบประมาณเนี่ยก็ ถ้าพูดถึงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับตัวที่เป็นการคุ้มครองความ คุ้มครองทางสังคมเนี่ยก็พิจารณาทั้งแบบ status quo ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงในระบบอะไรเลยนะครับ เพราะนั้น ก็จะมีฉากทัศน์ในเรื่องของเงินก็คือ1ก็คือใช้ปัจจุบันเนี่ยแหละที่เป็นขั้นบันได หรือไม่ก็เป็นเดือนละ 1,000 บาท 2,000 บาทกับ 3,000 บาทนะครับ ในส่วนของ scenario หรือฉากทัศน์เรื่องของคนเนี่ยก็จะแบ่งตามมีทั้งแนวโน้มสัดส่วนก็คือแนวโน้มที่ได้รับปัจจุบันนะครับกับอีกแบบนึงคือได้แบบถ้วนหน้า นี่คือแบบ status quo ก็คือเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในเชิงระบบ กับอีกแบบหนึ่งคือแบบ ex ante ก็คือเรามีทางเลือกของระบบบำนาญพื้นฐานคือพยายามพัฒนาระบบที่พึงปรารถนาขึ้นมานะครับ ก็เราก็เสนอ4รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่1ก็คือเพิ่มเติมจากระบบที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับก็คือระบบปัจจุบันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็ทั้งรัฐบาลแล้วก็ประชาชนก็ร่วมจ่ายสัดส่วนตามสัดส่วนที่ไปที่ contribute ให้กับประกันสังคมก็จะอยู่ที่ประมาณ 40% 60% นะครับ ซึ่ง ต้องขอชี้ให้เห็นว่ามันก็ขึ้นอยู่กับระบบ ว่าระดับ <coughs> การครองชีพขั้นพื้นฐานดังที่กล่าวไว้ข้างต้นเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะนั้นก็จากระบบที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะก็ขึ้นไปถึงตามระดับที่ต้องการนะครับ แล้วก็แบบที่2ก็คือเหมือนกับรูปแบบที่1เพียงแต่ต่างกันตรงที่ว่ารัฐบาลจ่ายสมทบเท่ากับประชาชนเพราะนั้นก็คือสมทบเท่ากันก็คือ 50-50% นะครับ รูปแบบที่3ก็คือ ไม่มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วแต่ว่ากำหนด แทนที่จะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็เป็นระดับความคุ้มครองยากจนที่ 1,900 บาท แล้วก็กำหนดมาตรฐานการ ครองชีพอยู่ที่เส้นความยากจนนะครับที่ 2,800 บาท ซึ่งหมายความว่าก็คือนอกจากระบบที่ได้รับกันอยู่ในปัจจุบันของแต่ละระบบแล้วแล้วก็เราเปลี่ยนจากเบี้ยยังชีพเป็นระดับคุ้มครองความยากจนที่ 1,900 บาท แล้วก็สามารถที่จะออมขึ้นไปได้ถึงระดับ 2,800 บาท นะครับซึ่งส่วนต่างของที่จะออมตรงนั้นก็คือสมทบร่วมกันระหว่างรัฐบาลและประชาชนคนละครึ่ง รูปแบบที่4คล้ายๆรูปแบบที่3เพียงแต่เปลี่ยนจากระดับมาตรฐานการครองชีพที่เส้นความยากจนเนี่ยขึ้นไปที่มัธยฐานเลย ก็ ระบบนี้ก็คือก็จะช่วยให้เราก็เหมือนกับประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับประเทศ ที่คนเนี่ยสามารถที่จะออมขึ้นไปได้ถึงระดับที่ มีการ ครองชีพได้อย่างสมเหตุสมผลนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องอยู่ที่ ระดับความยากจนแล้วก็ปริ่มเปรอยู่ตรงนั้นก็ตรงนี้ก็สมทบร่วมกันเช่นกันนะครับก็คือคนละครึ่ง
ก็เป็นการเสนอของนักวิชาการนะครับที่ชี้แจงเหตุผลว่าทำไมผู้สูงอายุบ้านเราควรจะได้รับบำนาญ 3,000 บาท แล้วก็ ชี้แจงนะครับถึงที่มาที่ไปของรายได้ที่จะนำมาอุดหนุนในโครงการนี้นะครับว่ามันก็มีที่มาที่ไปของเงินนะครับสามารถหามาได้นะครับถ้ามีความตั้งใจจริงๆนะครับยังไงก็ต้องติดตามข่าวสารความคืบหน้าของเรื่องนี้กันต่อไปนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแชร์กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ